สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ ฟ้าอยู่กับ Lexus เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ เอช คันนี้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือก Full Protection กันไปเลยนะคะ ก็คือมีการเคลือบเซรามิกโปรแกรมท็อปของทางร้านนะคะ เป็น Armor อ่า Super Resin นะคะ โปรแกรมท็อปค่ะ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยเกรด Luxury Series นะคะของ Armor เช่นกัน ซึ่งตอนนี้ค่ะ ฟิล์มตัวนี้จะเป็น Based on จากประเทศอเมริกานะคะ ก็คือมี ยู ที แอล เป็นส่วนผสม เป็นเกรด ที พี ยู อายุใช้งานสูงสุดถึง หก ปีกันไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ เรามีการขัดปรับผิวส้มก่อนนะคะ ก็จะทำให้สีขาวมันเขามีความเงาวาวขึ้นมุกเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นได้จากภาพวิวที่สะท้อนเนี่ย ก็จะค่อนข้างเงาชัด ปรับผิวส้มเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Mirror Finish นะคะ ก็จะสวยงามเงาเหมือนกระจกแต่ใช้งานได้ค่ะ ในส่วนของการติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ โซนด้านหน้านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มกันไปแล้วทุกชิ้นนะคะ กระจังหน้าเนี่ยติดทุกชิ้นจริงๆ โครเมียมเนี่ยจริงๆแล้วฟ้าไม่แนะไม่แนะนำให้ติดนะ แต่ติดได้ค่ะ เพราะเขาเป็นแนวปะทะเนาะ งั้นติดกันไว้ก่อนนะคะ ทุกชิ้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ มีการติดตั้งหมดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือติดตั้งเพื่อให้เขาใช้งานได้ดีนะคะ ฟิล์มดีก็ต้องคู่กับฝีงานที่ดี ช่างดีนะคะ มีความชำนาญ ตรงนี้ค่ะเรามีการพับขอบเข้านะคะ แล้วก็ตรงไหนที่ชิดได้เราก็จะชิดนะคะ ตรงนี้พับขอบเข้าทั้งหมด ในส่วนของไฟทุกอย่างเป็นแบบไดคัตคอมพิวเตอร์นะคะ สั่งตัดแบบนะคะ ไม่ได้มาลงคัตเตอร์ตรงนี้ แต่ว่ามีการเก็บเล็กน้อยบ้างนิดหน่อยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ในส่วนรอยต่อต่างๆนะคะ เราก็จะไม่เห็นเลยค่ะว่ามันเป็นฟิล์ม เพราะว่าเราพับเข้าทั้งหมดนะคะ เราซ่อนขอบชิดได้ชิดพับได้พับทั้งหมดให้มันเหมือนสีรถค่ะ เพื่อที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็ไปล้างที่ไหนก็ได้นะคะ ในส่วนของหูกระจกนะคะ คงคอนเซปต์เดิมค่ะ ก็คือเรามีการ freehand ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะห่อเขานะคะ แล้วก็ให้เขาไม่มีรอยต่อนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะล็อกฟิล์ม พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามค่ะ ช่างก็ต้องมีความมืออาชีพเช่นกันนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ทุกๆคันเราจะมีการพับขอบเข้านะคะ แล้วก็ชิดขอบสุดนะคะ Lexus เนี่ยก็จะใหญ่หน่อย เราก็จะต้องเคลียร์ชิ้นงานนาน เพราะว่าเขาเป็นชิ้นเดียวกันเลยค่ะ ใหญ่มาก คันนี้ใหญ่มาก ประตูเขาใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเราพับขอบยังไง ในส่วนขอบประตูนะคะ เราก็จะทำการพับขอบเข้าสุดนะคะ เพื่อให้ไม่มีการสะดุดเลยเนี่ยค่ะ พับเพื่อใช้งานได้จริง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ประตูบานหน้าแล้วก็มีการพับเข้านะคะ เราก็จะพับเข้าทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เก็บไม่ให้มันเป็นรอยยับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นเข้าตามซอกนะคะ ในส่วนของคานด้านบน เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะเก็บขอบเข้าสุดนะคะ เขาก็จะไม่มีฝุ่นแล้วก็มันเหมือนสีรถมากๆเลยค่ะ ก็จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็ให้ฟิล์มเนี่ยมันสวยงามซ่อนขอบซ่อนมุมค่ะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ในส่วนของโลโก้เรามีการแกะนะคะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งเข้าไป สเกลเดิม เว้นวรรคเท่าเดิม location เดิม จุดเดิมทั้งหมดนะคะ เพราะเรามีการเก็บในส่วนของตำแหน่งเขาก่อน แกะเพื่อให้เขาเนี่ยไม่มีความเป็น layer ของฟิล์มเนาะ เพราะฉะนั้นฟิล์มเนี่ยจะเหมือนสีรถสุดๆไปเลยค่ะ ติดฟิล์มเสร็จแล้วก็ติด โลโก้เข้าไปนะคะ ในส่วนทั้งหมดเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งฟิล์มไปทั้งหมดแล้วนะคะ ในส่วนโซนท้ายกันชนด้านล่างก็ทำการติดตั้งฟิล์มนะ และคงคอนเซปต์ซาเน่ค่ะ ก็คือเราจะชิดขอบที่สุดเพื่อให้เขาเนี่ยไม่มีการเกิดรอยสะดุดของฟิล์มนะคะ เหมือนสีรถมากๆเลยค่ะ เราชิดขอบไปหมดเลยค่ะ สปอยเลอร์นะคะ ของรถคันนี้ทำการติดตั้งและเป็นแบบจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะคะ และ piano black ทั้งคันเราก็มีการติดตั้งไปหมดแล้วนะคะ รวมถึงชิ้นโครเมียมก็มีการติดตั้งฟิล์มเช่นกัน โครเมียมจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าไม่แนะนำให้ติดตั้งเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำการอตอนที่เราลอกฟิล์มมีโอกาสที่จะเกิดคราบกาวสูง และการ clean เนี่ยจะทำให้โครเมียมเนี่ยเป็นรอยได้ แล้วก็สารเคลือบโครเมียมเขาเนี่ยอาจจะอาจจะแบบไม่เงาได้นะคะ แต่คันนี้ก็ติดไปค่ะ เพราะว่า protect ไว้ก่อน เราก็ค่อยๆดูแลเขาไป ในส่วนของภายในนะคะ เราก็ทำการติดตั้งฟิล์มกันรอยทั้งหมดนะคะ piano black แล้วก็พวก rose gold pink gold ต่างๆนะคะ พวกนี้เราทำการติดตั้งทั้งหมดนะคะ เส้นสายพวกนี้เพื่อให้เขาไม่เกิดรอย ตรงนี้นะคะ พวกหน้าจอเขาเราก็ทำการติดตั้งนะคะ ชิ้นนี้ก็ติดตั้งฟิล์มกันรอยแล้วนะ รวมถึงชิ้นหน้าจอบน หน้าจอบนก็ทำการติดตั้งนะคะ และส่วนที่มันเป็นเงาเงาที่จะเกิดรอยได้เราก็ทำการติดตั้งค่ะ แต่ในส่วนของชิ้นด้านไม่แนะนำให้ติดค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผิวเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นติดฟิล์มไปเนี่ยมันก็ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ โซนด้านหน้าที่เป็น piano black นะคะ เป็นชิ้นเงาเงาเราทำการติดตั้งทั้งหมดค่ะ หน้าจอ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ทำการติดตั้งให้แล้วตรงปุ่มเกียร์เราก็ทำการติดตั้งนะคะ แต่ในชิ้นที่มันเป็นสีเทา ตรงประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ทำการติดตั้งนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนที่มีโอกาสที่จะลอกง่าย เพราะฉะนั้นเรา save ไว้ก่อนไม่ติดจะดีกว่า แต่ก็เกิดรอยยากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ติดไม่มีปัญหาค่ะ ในส่วนภายในของคันนี้นะคะ มีการเคลือบภายในพรีเมียมนะคะของ Armor ค่ะ เป็น Interior นะคะ น้ำยา Interior เนี่ยก็จะทำการบำรุงเบาะคอนโซลต่างๆนะคะ สีขาวเนี่ยก็สามารถเคลือบได้เช่นกัน เคลือบเพื่อลดการสะสมของคราบครีมนะคะ แล้วก็บำรุงหนังเขาอะค่ะ ให้มีความคงทน แล้วก็ไม่ไม่แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ดีมากๆเลย คันนี้นะคะก็มีการติดตั้งฟิล์มเคลือบเซรามิก ทุกอย่างเป็น Full Protection ทั้งหมดนะคะ โปรแกรมเซรามิก โปรแกรม top นะคะ Super Resin ของ Armor และทำการติดตั้งฟิล์มกันรอย Luxury Series ของ Armor เช่นกันค่ะ เป็น ที พี ยู เกรดความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน กันรอยเอาอยู่ค่ะ และคันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มกันรอยสลูปนะคะ กระจกด้านบนด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อทำให้เขากันสะเก็ดหินได้นะ เราติดภายนอกค่ะ โปรแกรมนี้อยู่ในราคาแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ช่องทาง inbox page ซาเน่ก็ได้นะคะ หรือ ไลน์ แอดซาเน่ก็ได้ หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาก่อน ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้าซาเน่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฟ้าซาเน่ สวัสดีค่ะ